เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมกำลังพร้อมกับรถดับเพลิงเข้าไปดับไฟที่ลุกไหม้บ่อขยะของเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังจากที่เกิดไฟไหม้รุนแรงสามบ่อทำให้เกิดกลุ่มควันลอยฟุ้งกระจายเข้าสู่ชุมชนซึ่งก็อยู่ห่างออกไปประมาณสองกิโลเมตรนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนระบุว่าเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงที่โหมหนักได้แล้วแต่ยังคงเหลือควันที่ครุกรุ่นและไฟบนพื้นผิวบ่อขยะบางจุดที่ยังคงติดไฟอยู่โดยได้ระดมรถน้ำจากพื้นที่ใกล้เคียงประกอบไปด้วยรถน้ำจากเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยอบต.แม่ลาหลวงอบต.แม่ลาน้อยและหมวดการทางแม่ลาน้อยมาช่วยในการดับไฟในครั้งนี้ขณะเดียวกันได้ขอความร่วมมือจากผู้นำชุมชนแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่อาศัยใกล้เคียงอยู่บ่อขยะสวมใส่หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า เพื่อบรรเทาการสูดกลิ่นที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้นำรถแบ็คโฮเข้าไปพลิกขยะพร้อมกับฉีดพ่นควบคู่กันไปเพื่อที่จะลดปริมาณเชื้อเพลิงที่อยู่ภายใต้บ่อขยะ ด้านว่าที่ร้อยตรีวิทยาโปธาศรีในอำเภอแม่ลาน้อยเปิดเผยนะคะว่าบ่อขยะเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยมีเนื้อที่ประมาณสิบไร่แต่จุดที่เกิดเหตุไฟไหม้นั้นมีประมาณสามไร่เท่านั้นค่ะซึ่งขณะนี้ก็สามารถควบคุมไฟได้แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนงานด้านสาธารณสุขของเทศบาลก็ได้เร่งประชาสัมพันธ์และก็แจกหน้ากากอนามัยให้กับกลุ่มเปราะบางศูนย์เด็กเล็กและผู้พิการผู้สูงอายุเพื่อป้องกันดูแลสุขภาพซึ่งคาดว่าจะสามารถควบคุมไฟได้ทั้งหมดภายในวันนี้ค่ะ